อ้าวนะครับมาถึงตอนที่ สอง นะครับสำหรับ tense คู่ที่มักพบในข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษครับ ตอนที่ สอง ตอนที่ สอง นะครับ คราวที่แล้วนะครับเราพูดถึง past con กับ past simple past con กำลังเกิดขึ้น past simple เกิดแทรกเข้ามา past con กำลังเกิดขึ้น past simple เกิดแทรกเข้ามา while และ as ตามด้วย past con when ตามด้วย past simple โอเค อันนี้เราเรียนไปคราวที่แล้วแล้วนะครับ คราวนี้ถึงตาของอีกคู่หนึ่งบ้าง ยังคงอยู่ที่เรื่องของ past tenses หรือว่า tense ที่เกี่ยวข้องกับอดีต แต่เป็นคู่นี้ครับ Past perfect กับ past simple ครับ Past perfect กับ past simple ครับ ถึงตาไอ้คู่นี้แหละ ไอ้คู่นี้ก็เจ้าปัญหาเหมือนกันนะครับ ปรับปรับปรับขึ้นความถี่สมองนิดนึง เมื่อกี้เราเรียน past con past con กำลังเกิดขึ้น แล้ว past simple เกิดแทรกเข้ามาเนาะ แต่ก็พูดถึงเรื่องราวในอดีตนั่นแหละ แต่มันต้องมีการกำลังเกิดขึ้น แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทีหลัง เกิดขึ้นก่อนไม่ได้มีการแทรกไม่ได้การอะไรทั้งสิ้น เกิดขึ้นก่อน แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดตามหลังมานะครับ ซึ่ง past perfect เนี่ยมันเป็น tense ที่ไม่ค่อยได้เห็นการใช้โดดๆ มันต้องมีการเปรียบเทียบว่ามีอะไรเกิดตามหลังมันมาไหมพูดง่ายๆคือ past perfect เนี่ยใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน อีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีต โดยที่ไออีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีตที่เกิดขึ้นทีหลังเนี่ยจะใช้ past simple จะใช้ past simple นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่ะทวนโครงสร้างกันนิดนึงนะครับ past perfect ครับ past perfect เนี่ยโครงสร้างมันคืออันนี้ครับ subject ตามด้วย had และ verb สามนะครับ ส่วน past simple tense ก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง อันนี้เรารู้กันนะครับ past perfect เกิดก่อน past simple เกิดทีหลัง นี่คือคอนเซปต์ของไอ้คู่นี้นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์หนึ่งในอดีต ซึ่ง tense นี้มักจะใช้คู่กับ past simple tense ใช่ครับ เพื่อบอกว่า past simple tense นั้นเกิดขึ้นทีหลัง คอนเซปต์มันมีอยู่แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอในข้อสอบเราต้องอ่านดูให้ดีๆ ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง ถ้าอะไรเกิดก่อนนะใช้ past simple เอ้ยอะไรเกิดก่อนใช้ past perfect พูดผิดอะไรเกิดก่อนใช้ past perfect เกิดขึ้นทีหลังใช้ past simple โอเคไหมนะครับอ่ะดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะฮะ คือคอนเซ็ปต์มีอยู่แค่นี้จริงๆ ที่เหลือก็เดี๋ยวลองไปดูตะลุยในในในโจทย์ในข้อสอบของเรากันว่า เนี่ยถ้าเกิดเจอแบบเนี้ยดูออกไหมอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังเนาะตัวอย่างครับ He had done his homework before he left home อ่ะดูโครงสร้างตรงนี้เลยนะฮะ subject had แล้วก็ verb สามเห็นไหมครับ He had done his homework เขาทำการบ้านของเขาก่อน before คือก่อนก่อน subject และ verb ช่องที่ สอง left ช่องที่ สอง leave เขาทำการบ้านเสร็จก่อนที่เขาจะออกไปออกจากบ้านออกไปนอกบ้านไปเที่ยวไปกินอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนก็คือตรงบริเวณนี้ นี่เกิดก่อน เกิดขึ้นทีหลังคือไอ้นี่โอเคไหมต่อมาครับ ข้อต่อมา The villager reported that wild elephants had chased their buffaloes out from the woodlands. The villagers reported that the wild elephants had chased their buffaloes out from the woodlands นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคือบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วเกิดขึ้นทีหลัง นี่ ประโยคนี้มันตีความว่าชาวบ้านรายงานว่าช้างป่าได้ไล่ควายของเขาออกจากพื้นที่ป่าไป ซึ่งอะไรเกิดก่อน ช้างป่ามันมาไล่ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนไง ก็คือช้างป่ามาไล่ควายของเขาไปที่เอาไว้ไว้ทำงานไว้ใช้งานอะไรของเขาเนี่ย แล้วการรายงานของชาวบ้าน ซึ่งอาจจะไปรายงานไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือไปแจ้งใครต่อใครเนี่ยฮะให้ทราบมันเกิดขึ้นทีหลังแล้วจะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมครับนะตรงนี้เป็น subject แล้วก็ had แล้วก็ verb สองเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเห็นไหมครับ ชัดเจนว่า ช้างเนี่ยมันไล่ฝูงควายมันเกิดขึ้นก่อน แล้วถึงได้มีการไปรายงานทีหลัง เห็นไหมครับ เกิดขึ้นทีหลัง โอเคไหมนะครับนอกตรงนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง They hadn't eaten anything before they went to school. พวกเขาไม่ได้กินอะไรเลยก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนนะครับ They hadn't eaten anything ตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเห็นไหมครับ เป็น subject และนี่เป็นปฏิเสธก็เป็น had นะบวก verb ช่องที่สามนะครับ anything ตรงนี้มีคำว่า before นะครับ before ก่อนที่พวกเขาไปโรงเรียน subject และ verb สองเพราะนั้นก็เป็นไปตามคอนเซปต์ของเราครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนใช้ past นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ก็คือ past perfect ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังนะครับ ก็คือ past simple โอเคนะ เกิดก่อนใช้ past perfect เกิดทีหลังใช้ past simple โอเคป่ะ เนาะมีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้เอง ถ้าเป็นข้อสังเกต ข้อสังเกตเหมือนกับที่ไออันที่แล้วที่พูดถึง past con กับ past simple ใช่ป่ะ มันจะมีข้อสังเกตก็คือถ้าเป็นคำคำเชื่อมเนี่ย while as ตามด้วย past con แล้ว when ตามด้วย past simple อันนี้มีไหมมี มี นี่ไง มี มีนะครับ มี อ่ะ ตรงนี้เลยครับ นะครับ ถ้ามีการใช้ before before จะตามด้วย past simple เห็นปะเห็นไหมเห็นไหม before ตามด้วย past simple เห็นปะข้อนี้ก็เหมือนกัน before ตามด้วย past simple เห็นไหมมีอีกไหมมี after ตามด้วย past perfect after ตามด้วย past perfect อืมนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น when when ก็จะตามด้วย past simple เนี่ยอันนี้คือจุดที่ต้องจำนะครับนะจำนะครับ แต่ทีนี้นอกเหนือจากนี้นอกเหนือจาก pattern นี้มีไหมมีอันนั้นต้องตีความไปเอง เช่นมีการใช้สิ่งที่มันเป็นเรื่องของเหตุเป็นเป็นเหตุ เหตุเกิดและผลตามอะไรเงี้ยมันก็เข้าข่ายเกี่ยวข้องกับความเป็นเหตุการณ์เกิดก่อนเกิดหลังเหมือนกัน ถ้าเป็นการพูดถึงอดีตก็เนี่ยก็จะเป็น past perfect เกิดก่อน past simple เกิดขึ้นทีหลัง บางทีมันไม่ได้ออกมาในรูปของเวลาอย่าง before after when มันก็จะมาในเรื่องของเหตุและผล อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหตุและผลเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับคอนเซ็ปต์อยู่แค่นี้ครับย้ำอีกทีนะ เกิดก่อนใช้ past perfect เกิดทีหลังใช้ past simple เกิดก่อนใช้ past perfect เกิดทีหลังใช้ past simple โอเคไหม before ตามด้วย past simple after ได้ past perfect when ตามด้วย past simple นอกเหนือจากนั้นตีความเอาเอง มาดูข้อสอบครับ past perfect หรือ past simple ดีอ่ะมาดูกันนะฮะ ถ้าเอาตามสูตรของเรานะ ตามนี้เลยนะเนี่ย after ตามด้วย past perfect ใช่ป่ะ ก็ง่ายๆเลยครับทำไงครับ ก็ง่ายๆเลย ไม่ยากเลย ใช่ไหมก็คืออะไรครับ after after I had แล้วก็ had บางคนงง เอ้ยมันไม่ had had สองตัว มันบังเอิญ มันบังเอิญตรงที่ว่า โครงสร้างของ past perfect คือ subject had และ verb สามใช่ป่ะ ไอ้ had ตัวนี้มันเป็นกริยาช่วยไม่มีความหมายเลยต้องใส่เอาไว้ ส่วน had ตัวนี้มันมาจากคำว่ากินหรือมีนั่นแหละ แต่นี่เวลาเราบอกว่า have พวก verb to have ช่วยกับมื้ออาหารมันคือกินนั่นแหละ แล้วบังเอิญว่าไอ้คำว่ากินมันก็คือ มันก็คือ have แล้วช่องที่ สาม ของ have คือ had มันเลยดูหน้าตาเหมือนกันแต่จริงไม่ใช่นะ had ตัวนี้เป็น verb ช่องที่ สอง และเป็นกริยาช่วยใน past perfect เราแปลตรงนี้ had หลังจากที่ฉันกินอาหารมื้อใหญ่แล้ว ฉันก็เริ่มรู้สึกป่วย I I อะไรครับ ก็จะเป็นอะไร เป็น past simple เพราะตรงนี้เขาเกิดก่อนใช่ป่ะ ตรงนี้เขาเกิดก่อนกินก่อนไง แล้วมาป่วยทีหลังก็กลายเป็นอะไรครับ I started to feel sick I started to feel sick เริ่มป่วยคำว่าป่วยในความหมายคือไม่จำเป็นต้องแบบป่วยนอนซมหรอกคืออาการไม่ค่อยดีอ่ะกินเยอะใช่ไหมท้องไส้ผะอืดผะอม เริ่มมีอาการไม่ค่อยดีแล้ว กินเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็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 ใช้คำว่าป่วยก็ได้ ill ก็ได้นะทีหลังเนาะเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ ต่อมาครับ ถ้าตามตามสูตรของเราใช่ไหม after ตามด้วย past perfect after ตามด้วย past perfect เราเห็น after ปุ๊บ ไม่ต้องรีรออะไรเลยครับ I had แล้วก็ finished เลย เห็นไหมโอเคไหมถ้าคือถ้ามันมีตามสูตรของเรามามีคำเขาให้มาอย่างนี้นะ โอ้สบาย เห็นปุ๊บตอบไปปั๊บ แต่ถ้าไม่มีไอ้นอกเหนือจากไอ้ที่จดบอกให้จดไปตรงนี้ถูกจำตรงนี้ไว้นะฮะ ไม่มีก็เราต้องตีความเอาเองแล้วนะครับอย่างข้อนี้ when we เขาให้คำว่า arrive กับ lose มาเนาะ when we อะไรอ่ะมาถึงมาถึงสเปนนะครับอ่า airport management ก็คือฝ่ายจัดการของสนามบินนะครับ บอกกับเราว่า เขาทำกระเป๋าเดินทางเราหาย นี่กระเป๋าเดินทาง ทำกระเป๋าเดินทางเขาหาย เออทำกระเป๋าเดินทางเราหายว่ะ เอา เราขอแสดงความเสียใจด้วยว่าเราได้ทำกระเป๋าท่านหายแล้ว อันนั้นอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง นะอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง ใช่ไหม When we arrive ก็คือเมื่อเรามาถึงก็คือเห็นอ่านอย่างนี้ก็รู้เลยว่า มาถึงแล้วมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยกระเป๋าหายกระเป๋าหายก่อนเรามาถึงเพราะฉะนั้นชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไร arrive เป็น past simple แล้วก็มาแจ้งกับเรา แจ้งตรงนี้เป็นเวอร์ชันที่สองก็คือมาแจ้งเป็น past simple ว่าเขาทำกระเป๋าเราหายทำก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่เราจะมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนี้ก็เกิดขึ้นก่อนก็กลายเป็นครับ they had และช่องที่สามของ lose คืออะไรครับ lost เออ มาถึงปุ๊บ มาถึงแล้วเขาบอกกับเราว่าเขาทำกระเป๋าเราหาย ซึ่งเขาหายก่อนหน้านี้แล้วเราถึงได้พอเรามาถึงแล้วก็ถึงได้มาแจ้งเรา นะครับ ต่อมา the shoes the shoes were very clean รองเท้าสะอาดมาก เพราะว่า spend spend แปลว่าใช้ในที่นี้คือ hours ก็คือใช้เวลาถูกปะใช้เวลาทำความสะอาดมัน นะครับใช้เวลาทำความสะอาดมันอ้าวตัวนี้ก็เห็นชัดๆเลยครับ ถึงแม้ไม่มีคำบอกเวลาแต่ที่บอกไปตอนแรกคือ ถ้าไม่มีพวกเอ่อ adverb of time ไม่มีไม่มีพวกเอ่อ time conjunction ไม่มีคำเชื่อมประโยคที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาอะไรเงี้ยเราก็มาตีความเอาในส่วนของตรงนี้อย่างอันเนี้ย because เพราะอะไร the shoes were very clean รองเท้าสะอาดมาก เพราะว่า ฉันใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการทำความสะอาดมัน เพราะนั้นมันสะอาดตอนนี้ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ทำความสะอาดเอ่อใช้เวลาทำความสะอาดมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรอยู่แล้ว เป็น past perfect ก็จะกลายเป็นอะไร I had spent I had spent นะครับเนาะ cleaning them เห็นไหมตรงนี้ไม่มีไม่มีตัวบอกเวลาแต่เรารู้ได้เองเพราะอะไรครับ เพราะว่าไงมันคือเหตุเหตุต้องเกิดก่อนผล เพราะนั้นมันก็เป็นเรื่องของ past perfect กับ past simple ไปโดยปริยาย นะครับเนาะ ต่อมาครับข้อที่ ห้า ครับ my neighbor told me that ไอ้นี่ก็เหมือนกัน my neighbor told me that ถึงแม้ว่าตรงนี้จะไม่ประโยคนี้ข้อนี้มันจะไม่มีคำบอกเวลา before after when เลย แต่เราก็รู้ได้เพราะอะไรครับ เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยบอกกับฉันว่าหล่อนนั้นซื้อรถคันใหม่มา มาบอกบอกนี่คือบอกบอกก่อนหรือบอกหลังซื้อรถ เขาซื้อรถก่อนแล้วถึงมาบอกถูกป่ะเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรแน่นอน Past perfect had bought อืม My neighbor told me that she had bought a new car a month before อืม โอเคไหม อ่าครับ ตรงเนี้ยไม่ยากนะไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าไปเจอข้อสอบจริงๆนะอาจจะมีความซับซ้อนว่าจะมีส่วนขยายมีองค์ประกอบอะไรอื่นเยอะแยะ ก็อย่าลืมดูลำดับเหตุการณ์ด้วยแล้วกันแล้วกันนะครับนะ แต่อันนี้คอนเซ็ปต์ของมันก็ง่ายๆครับนะไม่มีอะไรมากเลยนะครับอ่ะยังไม่พอเพื่อความชัวร์ทำอีกครับ คราวนี้มาเป็น choice บ้าง When I re อะไรเขาให้คำว่า arrive มา มาถึงโรงเรียนหล่อนก็ได้มา realize คำว่า realize แปลว่าตระหนักก็คือเหมือนมามารู้ตัวมามานึกขึ้นได้ว่าอ้าวลืมหนังสือไว้ไว้นี่ ลืมหนังสือไว้นี่ ที่ไว้ที่บ้านคือมาถึงโรงเรียนแล้วถึงมันได้มารู้ว่า ลืมหนังสือไว้ มันนึกขึ้นได้ตอนนี้ แสดงว่าก่อนหน้านี้ลืมไงใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็เป็นอะไร ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ when อ่ะตามโครงสร้างตามโจทย์ของเราตามสูตรของเราอยู่แล้ว when แล้วก็ subject แล้ว verb สองใช่ป่ะมามาตระหนักมาตระหนักทีหลังว่าลืมหนังสือเพราะนั้นลืมหนังสือเกิดก่อน ใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรอยู่แล้ว Past perfect ถูกป่ะ เออ ใช่ไหมนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อ B เลยมาถึงก่อนแล้วมานึกขึ้นได้ว่าลืมเอาหนังสือมานี่นะครับ ต่อมาข้อที่ สอง ครับ ตามสูตรของเรา when ใช่ไหม when ใช่ป่ะเนี่ยตามสูตรของเราตรงนี้ใช่ป่ะ when when ตามด้วยอะไร Past simple เอาเห็นปุ๊บนะ ถ้าเกิดเจอในข้อสอบเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะ ใส่ไว้ก่อนเลย ใส่ตามสูตรไว้ก่อนเลยที่เหลือก็ค่อยมาคิดอีกทีหนึ่ง when I เขาให้คำว่าอะไรเนี่ย พบ พบใช่ป่ะ พบครูใหม่ ฉันประหลาดใจ ฉันเคยเรียนกับเขามาก่อนนะพบ ใช่ไหม I was so surprised ฉันเห็นปุ๊บ ฉันประหลาดใจปั๊บ เพราะจำได้ว่าเคยเรียนกับเธอมาก่อน I was so surprised I had เวลาเราบอกว่าเรียนเรียนคลาสของเขาอะไรเงี้ย เรียนคลาสเขาเรียนเขาใช้ว่า take class เพราะนั้นก็ต้องเป็น had taken ใช่ป่ะ ก็ตอบข้อนี้เลยนะครับ พบพบครูปุ๊บ นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเรียนกับแกอยู่ เคยเรียนคลาสของอาจารย์คนนี้อยู่ เออ อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาข้อที่ สาม ครับ ข้อที่ สาม Fraser อะไรครับ เนี่ยซูชิอ่ะมันต้องกินแน่ๆซูชิอ่ะก่อนที่เขาอะไรเนี่ย มาญี่ปุ่น เคยกินก่อนแล้วก่อนมาญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นกินก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราดูตามสูตรของเราเราจะเห็นว่า before ต้องตามด้วยอะไร before ตามด้วย past simple เราก็เล่นตรงนี้ก่อนเลยนะครับ before ตามด้วย past simple ใช่ไหมครับปุ๊บ เพราะฉะนั้นต้องเป็นช่องที่ สอง แน่นอนนะครับ ช่องที่ สอง แน่นอน เพราะฉะนั้นด้านหลังมีช่องที่ สอง อยู่อันเดียวกับตรงนี้แหละ อันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้ได้เลยครับ ข้างหน้าก็จะกลายเป็น past perfect แต่เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่ามันมันเป็นมันเป็นปฏิเสธเนาะ ก็มีคำว่า never never ก็ใส่ไว้ตรงนี้ พวก adverb พวกนี้นะครับ มักจะอยู่ตรงกลางระหว่างกริยาช่วยกริยาแท้เห็นไหมครับ never เขาไม่เคยเฟรเซอร์ไม่เคยกินซูชิมาก่อน ก่อนจะมาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเนาะต่อมาข้อที่ สี่ ครับ อะไรเนี่ย ฉันอะไรเขาให้คำว่า เพราะว่าฉัน my wallet กระเป๋าตังค์อ๋อรู้เลยครับทำกระเป๋าตังค์หาย ไม่มีเงินเลย ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเงินเลยนะครับ ไม่มีเงินเลย ฉันไม่มีเงินเลย เพราะว่าฉันทำหาย ไม่มีเงินใช่ว่าก่อนหน้านี้ทำกระเป๋าตังค์หาย เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ ตอบข้อ A เลย เพราะอะไรครับ ไม่มีเงินเพราะก่อนหน้านี้ไง ใช้ past perfect เห็นป่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปทำกระเป๋าสตางค์หาย เพราะฉะนั้นตรงข้างหลังเนี่ยถึงได้ไม่มีเงิน เป็นต้น โอเคไหมอ่า แล้วก็ข้อที่ ห้า ครับ It was a difficult movie, but I understood it because I ดึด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 อืม หมายถึงยังไงครับตรงนี้ หนังเรื่องนี้ยากนะ คือยากที่จะเข้าใจอ่ะ difficult movie เป็นหนังที่ยากที่จะเข้าใจมากๆ แต่ฉันนะเข้าใจ เพราะว่าอะไรครับ อ่านหนังสือ อ่านที่เป็นเวอร์ชันหนังสือมาก่อนแล้ว the book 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 version ขอเติมว่า version version นะครับ เพราะว่าฉันอะไรครับนะฮะเพราะว่าฉันที่ตรงนี้ผมน่าจะเดี๋ยวก่อนนะ I see because I หน้าผมผมผมน่าจะผมน่าจะแต่งโจทย์ตรงนี้ผิดมันน่าจะเป็นเป็นอ่านมากกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ because I รีบทำมันเนี่ยเลยลืมดูขอขอโทษนะเดี๋ยวคราวหน้าขอ ขอแก้ตัวตรวจสอบให้ดีกว่านี้ก่อนนะฮะโอเค สมมติอ่ะผมแต่งนี้แล้วกันอ๋อทำ choice ใหม่ทำ choice ใหม่ทำ choice ใหม่ มาเป็นตรงนี้ ขอโทษด้วยนะฮะ รีบทำไม่ตรวจสอบ ก็คือว่าหนังนี้เข้าใจยากแต่ฉันเข้าใจ เพราะว่าฉันอ่านเป็น book version มาแล้ว อ่านเป็นฉบับของเวอร์ชันหนังสือมาแล้ว เพราะนั้นข้อนี้ครับ รู้เรื่องตอนไปดูเนี่ยรู้เรื่อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำไมครับ อ่านมาแล้วก็ตอบตามนี้เลยนะครับ had read นะครับ the book version before I went to watch it ครับต้องต้องขออภัยด้วยครับ ลืมลืมดูว่าเราต้องการจะบอกว่าอ่านไม่ใช่ดู ผมคงไปมองไอ้คำว่า movie อ่ะ <laughs> ก็เลยก็ว่าเออกลายเป็นมันนั่นนะครับ รีบไปหน่อย เดี๋ยวคราวหน้าจะเพิ่มความละเอียดในการทำชีตเพื่อจะมาใช้สอนนะครับ ลืมดูให้มัน choice ให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นสรุปนะครับ สรุปนะครับ สรุปนะครับ Past perfect เกิดก่อน Past simple เกิดทีหลัง โอเคไหมครับ แต่ก็ยังเป็นเรื่องราวในอดีตอยู่นะ แต่แค่ว่ามันเป็นลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังนั่นเอง อย่าลืมโครงสร้างนะครับ subject ตามด้วย had แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สามสำหรับ past perfect นะครับ แล้วก็ past simple ก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง เด้อนะครับ โอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เอาดูทบทวนได้นะครับจำสูตรตรงนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไปเจอข้อสอบบางข้อที่มันไม่ได้เป็นไปตามสูตรนี้แสดงว่าเราต้องอ่านตีความเอง เหมือนอย่างคำว่า because อย่างเงี้ยเป็นตัวบอกประโยคที่มันพูดถึงเหตุและผล เหตุเกิดผลตามมา มันก็เป็นเรื่องของการใช้ past perfect past simple ได้เหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวยังมี tense คู่อีกนะ ยังมี tense คู่อยู่นะครับ ยังมี tense คู่อีกอีกคู่หนึ่งอีกนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ สอง เดี๋ยวมาติดตามกันตอนที่ สาม ต่อไปว่าจะเป็นคู่ไหน จะเป็น tense คู่ไหนอีกที่มักจะเจอในข้อสอบแล้วเราแบบ มีปัญหางงใช้ตัวไหนดีใช้ตัวไหนดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันในตอนที่ สาม นะครับ